เสื้อวันเกิดไม่สวย คิดไว้จะเขียนคำว่าสิบแปดบวกทุกคนคำว่าสิบแปดบวกแบบถ้าสมมติว่าไปเขียนในเสื้อวันเกิดจริงๆมันก็ดูเท่ดีแบบว่าไอ้สิบแปดแต่ก็ไม่สิบแปดเอ๊ะสิบแปดแต่ก็มากกว่านั้นแบบอะไรอะไรเงี้ยแบบเกินเกินแบบแบบมันดูมีอะไรอะไรเงี้ยแบบสมมติอ่ะเอาแบบเยอะอะไรเงี้ยก็เดี๋ยวก็ดูเยอะอีกอะไรงี้เอาน้อยก็ดูน้อยอีกเอ๊ะยังไงแล้วนะก็งงเหมือนกันแฮะสวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราจะมาอัปเดตข่าวข่าวกันหน่อยว่าช่วงนี้เราเป็นยังไงกันบ้างนะคะสวัสดีทุกคนฮ่าฮ่าคิดถึงไหมเมื่อวานมีงานนะคะก็เลยว่าไม่ได้ออกสื่ออะไรทั้งนั้นก็เลยมีคนถามหาว่าเออน้องหายไปไหนบ้างเอออะไรเอออะไรอย่างนี้แล้วก็มีมีคอมเมนต์หนึ่งตลกมากบอกว่าหลังจากคลิปล่าสุดที่น้องเล่นขนมไปแล้ววันต่อมาน้องก็ไม่มาอีกเลยชักเป็นห่วงแล้วสิเราก็เลยเออไม่ได้กินแล้วตายหรือยังไงนะ <laughs> สบายดีนะคะช่วงนี้ก็อากาศเปลี่ยนแปลงเพราะร้อนมากโมบายรู้สึกเจ็บคอเล็กน้อยแบบเจ็บเขาเรียกอะไรลูกหนูเหรอกินน้ำเติมแป๊บงับอืมสั่งเกอสั่งสเกอร์สกัดสั่งเสื้อวันเกิดแล้วนะคะตาแดงๆหรือเปล่าแดงเหรอเมื่อกี้จามแล้วตาแดงเกี่ยวไหมเกี่ยวแหละแพ้นะคะแพ้ขี้ฝุ่นแพ้อากาศเสื้อวันเกิดไม่สวยไม่เป็นไร <laughs> เพราะว่าเริ่มแรกอะคือคิดไว้จะเขียนคำว่าสิบแปดบวกทุกคนแต่กลัวมันแบบจะมองไปในทางทิศทางลบอะไรอย่างงี้ก็เลยไม่ได้เขียนเพราะว่าสิบแปดบวกคำว่าสิบแปดบวกแบบถ้าสมมติว่าไปเขียนในเสื้อวันเกิดจริงๆมันก็ดูเท่ดีแบบว่าไอ้สิบแปดแต่ก็ไม่สิบแปดเอ๊ะสิบแปดแต่ก็มากกว่านั้นแบบอะไรอะไรเงี้ยแบบเกินเกินแบบแบบมันดูมีอะไรอะไรเงี้ยสีปากสวย <laughs> ขอบคุณค่ะก็หนูก็คิดว่าเสื้อหนูก็ไม่ได้สวยมากแต่ว่าก็โอเค <laughs> เราไม่ได้เป็นดีไซเนอร์นะคะแต่ว่ามีคนบอกสวยก็ขอบคุณนะ <laughs> นะคะ ปีนี้เท่าไหร่แล้วคะเมื่อก่อนนางอายุสิบห้าปีมาสามรอบอะสิบแปดแล้วนะคะเร็วมากสิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สามปีใช่ค่ะมันแบบดูคิดไม่ดีอะสิบแปดบวกแต่ว่าด้วยความที่เป็นโมบายโมบายโอเคแต่ว่าไม่เอาดีกว่าใจหนึ่งก็บอกอย่าเลยโมอีกอันนึงก็เอาเลยก็เลยไม่เอาดีกว่านะคะแล้วก็ไปอ่านมาในแฟนเพจอ่ะเนอเลยเนอแล้วก็มีคนบอกว่าน้องขี้เกียจนะคะคือแบบเพ่ค่ะ <laughs> เข้าใจคำว่าจะมินิมอลก็ไม่ได้เนาะเพราะว่าสีเรามันก็ไม่ค่อยมินิมอลเท่าไหร่อืมอะไรอ่ะโหมันคือแบบสมมติอ่ะเอาแบบเยอะอะไรเงี้ยก็เดี๋ยวก็ดูเยอะอีกอะไรงี้เอาน้อยก็ดูน้อยอีกเอ๊ะยังไงแล้วนะก็งงเหมือนกันแฮะแต่ว่าเราก็เลือกแบบนี้แหละค่ะเพราะว่าโมบายอ่ะเป็นคนหนึ่งอ่ะไม่ใส่เสื้อลายเยอะๆอ่ะถึงจะมีบ้างคือลายเยอะมันต้องสวยทุกคนแต่อันนี้มันแบบเป็นงานที่แบบวาดมือถ้าวาดมือเยอะๆมันไม่สวยอ่ะรู้สึกนะคือคนอื่นอาจจะอาจจะทำสวยแต่ว่าโมอะทำไม่สวย ก็ไม่เป็นไรนะคะ ก็ใส่ไว้เล่นๆเอา ไม่ได้เน้นความสวยแล้ว มันแค่เสื้อยืดก็ใส่แบบธรรมดาธรรมดาแบบเสื้อยืดไปนะคะ ดีจ้า เพราะว่าใส่กันนิดเดียวไม่ได้ใส่บ่อยนะ หรือเปล่า โมบายรู้เพลงใหม่แล้วใช่ไหมใบ้หน่อยอะฮะฮะหมายถึงเพลงใหม่หนูเหรอ ไม่ใช่เพลงใหม่หนู <laughs> เพลงใหม่หนูไม่มี เพลงใหม่ของเราก็ไม่รู้เหมือนกันค่ะ แอบแบบ แอบให้พี่เจน spoil เล็กน้อยก็ไม่บอกค่ะ โอ้โห คนกันเองเอาจริงๆนะ แบบอีกไม่กี่เดือนก็อาจจะรู้อาจจะได้ซ้อมเต้นอาจจะถ่าย เอ็ม วี หรืออะไรอย่างงี้ ก็ไม่บอกงงเหมือนกันคนข้างในก็ไม่รู้ ก็อย่าถามบ่อยๆนะคะ ว่ามันคือเพลงอะไร เพราะว่าเราก็ไม่รู้ <laughs> โมบายคิดว่าจะเป็นเพลงอะไร คิดว่าเป็นเพลงที่เซ็กซี่ขยี้ใจ <laughs> หรือเปล่าไม่รู้เหมือนกัน หรือว่าจะเต้นเต้นหรือว่าจะแบบเพราะเพราะงงไม่รู้เหมือนกัน อยู่บ้านทำอะไรบ้าง ก็ทำงานนะคะ แล้วก็นอนเล่นกินอร่อยอะไร <laughs> ไปละวาย จบลาก่อย
所有的歌词从那天起开始写，是大家失落的一天。迷雾在心中，就算。